ครับวันนี้เราจะมาทำขอไข่ในโหลชื่อตุนนะครับ หรือเรียกว่าพี่ตุลย์ เดอะแชนแนลก็ได้นะคะ มีวัตถุดิบมีน้ำมีโหล มีเกลือแล้วก็มีไข่เป็ดนะคะแล้วเราก็จะมา พอไหมครับพ่อ แล้วเราก็ แล้วก็คน คน คนเราก็เอาน้ำใส่เกลือมาตั้งไฟเพื่อให้เกลือมันละลายนะคะ วิธีการนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ แบบนี้ครับ จากเราที่ปิดฝาแล้ว และเราก็จะมาติดฉลากพี่ตุลกันนะคะ ครับ อันนี้เราขอไข่ในโหลนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่กัน แล้วก็ตุนขอ เออ และจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็แปะฉลาก และก็รออีกเจ็ดวันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย